เลยค่ะ
ครับ
พูดถึงงานวันนี้เลยค่ะ
ก็งานวันนี้ก็เพลินครับ ก็ได้มา เจอกับ พี่ๆที่ หลงรักแล้วก็หลงใหล อะไรคล้ายๆกันนะครับ เมื่อเรามาเจอคนกลุ่มที่ ชอบอะไรคล้ายๆกัน ก็มันก็ย่อมมีความสุขเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยิ่งงานวันนี้นะครับ เวสป้า เวส ต้า <laughs> ผมโทษนะครับ VESPAFESTA ยังต้องหันไปอ่านอีกนะสงสัยอ่านภาษาอังกฤษมันไม่ดี ก็ดีใจนะครับที่ได้เป็น หนึ่งคนที่ได้เล่าเรื่องราวดีกว่า เกี่ยวกับความผูกพันที่มีกับเวสป้า ไอ ตัว เราเรียกว่าโฆษณา TVC หรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็มี เรื่องราว ที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตผม ซึ่ง คือเวสป้าเนี่ยด้วยรูปลักษณ์รูปทรงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่ามันจะย้อนกลับไปกี่ปีเนี่ยกี่ปีย้อนกลับไปข้างหลังหรือจะไปอีก75 ปี100 ปีข้างหน้า ผมว่าความคลาสสิกอะมันจะอยู่ทนนานตลอดไป คือแบบว่าเขาคิดเยอะทุก detail อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจที่เราได้เจอแบบคอเดียวกันเยอะแยะมากมาย เราเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ย คนที่ยังไม่เคยลองแล้วได้มาลองเนี่ย ก็จะได้มาเป็นแบบ ผมเรียกกลมๆเลยได้มาเป็น VESPISTI คนที่แบบว่า หลงใหลในสกูตเตอร์ที่ยี่ห้อเวสป้าได้ ครับผม
แล้วเรย์อยู่กับเวสป้ามากี่ปีแล้วเนี่ย
เวสป้าเอาเข้าจริงๆอ่ะผมอ่ะ ผมได้ตอนอายุ ตีไปกลมๆเลย20ก็บวกลบปี2ปีผมจำไม่ได้นะปีนี้ผมก็40กว่าแล้วไม่บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่ก็ เอาเป็นว่าเกิน25ปีอ่ะ ใช่ใช่แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่ สวยงามที่สุด เท่าที่เคยมีมาแล้วเราก็ตั้งปณิธานไว้แล้วแหละ ว่าคันนี้เนี่ยคือมันเป็นของล้ำค่าไม่ใช่เพราะว่าแม่เซอร์ไพรส์เราอย่างเดียวนะ มันเป็นรถรุ่นที่เราอยากได้รถที่มันคลาสสิก รถที่ตอนนี้เนี่ยมันหายากมากๆราคาก็กระโดดเอากระโดดเอาเพราะว่าทุกคนต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็พยายามเก็บไม่ใช่บอกว่าพอได้ราคาแล้วก็ปล่อยขายไปคือ มันมีค่าทางใจแล้วก็มันรวมๆกันหลายๆอย่างคือทั้งความอยากได้ดีไซน์เซอร์ไพรส์จากแม่ คือมันครบทุกอย่างเลยวันนี้ลูกผมก็มาถ้าเกิด ลูกผม โตขึ้นอยากได้ก็คงส่งต่อให้ลูกอ่ะ
แล้วยังขับได้อยู่ไหมคันแรกคันนั้นที่เราได้มายังขับได้อยู่
แล้ว ขับได้ขับได้ ขับได้อยู่ขับได้อยู่ขับได้อยู่ก็ยัง ก็อาจจะใช้ถ้าพูดตรงๆเลย อาจจะไม่ได้ใช้ทุกวัน อะฮะแต่ก็ยังใช้อยู่ใช่เพราะว่า รถคันนี้เรารักมากแต่ว่าอันเนี้ยเราย้อนกลับไปอะมันก็ทำให้เราเห็นว่าแบบว่าคือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเฉพาะตัว เรื่องของความใส่ใจใน detail ของการดีไซน์เนี่ย คือมันส่งต่อมาตั้งแต่แบบ 75 ปีที่แล้วที่มันมีการพัฒนา ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละรุ่นแต่ละยุคแต่ละสมัยอะไรอย่างเงี้ย โอเคแหละรูปทรงรูปลักษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็มีการแบบหยิบยืมเพื่อให้มันได้แบบ ได้ shape ความโค้งมนที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยมีหลายรุ่น125 150จนไปถึง300อาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะมันมีหลายรุ่น ก็ทำมานะครับสำหรับผมพูดเองอะนะก็เหมาะสำหรับทั้งหญิงชายทั้งทุกเพศทุกวัยเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วเป็นรถที่ขับง่าย คือเวสป้าสมัยก่อน ใช้
ใช่มันจะเป็นเกียร์อ่า
คลัตช์กับคลัตช์กับครับ คลัตช์กับเกียร์อยู่ตรงนี้ตรงนี้มันหายไปตรงนี้มันบิดอย่างเดียวแล้วคราวนี้เนี่ยตัวใหม่ที่ผมลองเนี่ย
ใช่ใช่
คือถ้าเกิดคน อินเวสป้านะผมก็ไม่ได้แบบว่าเป็นเซียนเวสป้า
อ่า
แบบ 100%แบบขนาดนั้นที่แบบว่า
ว่าเราต้อง
รู้น็อตทุกตัวว่ามันแบบว่าของเดิมหรือเปล่าว่ามันต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบว่ารถ
อ่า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 
balance ดีแล้วก็ ทุกอย่างอะมันลงตัวทั้งในแง่ ดีไซน์แล้วก็ สมรรถนะก็ดีใจอะครับที่ได้มาเป็น VESPISTI นะตามที่พี่เขาเรียกกันแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่
อ่า
ได้โอกาสมาร่วมงานกับทางเวสป้า
แล้วตอนนี้เลยทำอะไรอยู่ตอนนี้อัปเดตหน่อย
ต
มียัง
อนนี้หลักๆแล้วก็เอาเป็นงานท่องเที่ยวที่ ท่องเที่ยวบ้าง talk บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ แน่นอนตอนนี้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป eyeball ต่างๆหมายถึงคนดูอะนะ
อืมอ่าใช่อ่ะฮะ
ก็ มันก็ไปทางออนไลน์เราก็ดื้ออยู่นานว่าเราจะไม่ไป กว่าเราจะหาเวลาที่จะ แต่ก่อนเนี่ยย้อนกลับไปไม่นานนะอาจจะไม่ถึง10ปีด้วยซ้ำ3579ช่องที่เราเคยมี
อ่า อ่ารายการทีวีใช่
แล้วเราก็มีช่องทีวีขึ้นอาจจะเยอะไปนิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ในขณะเดียวกันกระแสออนไลน์มันก็มาพอดี ในช่วงที่ผมกำลังจะก้าวเข้าไป
ภาพ ทีวี
ในทีวีได้คราวนี้มันก็มีการแบบว่าเฮ้ยมันก็ต้องไปทางไหนคือเราก็ยังแบบว่าเราก็ดื้อเราก็จะเข้าให้ได้ นู่นนี่นั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็ว เราก็โอเคก็ต้องปรับมาตามออนไลน์ แต่ก็ดีฮะเพราะว่า ก็ทุกคนสามารถทำเพจได้ทุกคนสามารถทำคอนเทนต์ได้ มือถือก็ได้
แล้วยังมีช่องของตัวเองไหมโปรโมทช่องของตัวเองไหมว่าติดตามช่องไหนอะไรอย่างงี้ยังไม่ทำ
ง่ายๆโอ้ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
คิดว่าออนไลน์ได้ไหม
ไม่ อะไรนะครับ
มาเล่นช่องออนไลน์ไหมเช่นช่อง
มันก็เป็นช่องออนไลน์อะครับครับผมสำหรับคนที่รู้ก็รู้ ก็ชื่อเร่ร่อนมันชื่อเร่ร่อนนะครับ
ชื่ออะไร อ่าโอเค
ก็ลองเข้ามาดูกันได้แต่ว่าก็จะเป็นช่อง เดินทางบ้างแล้วก็ เน้นไปเดินทางแหละ แต่ผมชอบเรียกช่องตัวเองว่าช่องฮก ก็ผสมกันไปผม
อ่าฮะ
แบบว่า เฮ้ยมันจะต้องเป็นแบบว่าทางนี้ทางเดียวเพราะว่าพอเราไปทางนี้ทางเดียวแล้ว คราวนี้คนก็จะมองเราว่า เออเหมือนเราจะตีกรอบให้ตัวเองแล้วงานที่เข้ามาก็จะเป็นงาน
ตีกรอบ แค่
จำพวกนั้นไปเรื่อยๆซึ่ง ความสนใจในคนคนหนึ่งอ่ะ มันมีหลายแบบหลายอย่าง เราไม่อยากเล่าอย่างเดียวเราไม่อยากยืนอยู่กับที่มันมีหลายอย่างที่เราอยากเล่า หลายเรื่องที่เราอยากเล่าแต่ว่าเราเล่าได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้อันนี้เราก็ ต้องไปหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ
อ่า
ก็ลองเข้าไปดูครับถ้ามีโอกาส ก็แต่ว่าก็ เป็นช่องหนึ่งที่ อาจจะ ไม่ได้ ถูกจริตทุกท่านนะครับก็เลือกดูได้ก็เพราะว่าตอนนี้ช่องมันมีเป็นล้านนะครับ
อ่าใช่ใช่
ก็เลือกดูเอาไม่ชอบก็สกิปผ่าน
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอินเสิร์ตนิดนึงนะคะขอบคุณครับ
จ้า